เอาพรจากผมไหม
เพื่อน
ขอให้บอสหรือหมามีของฮาเลมติดนะครับ กินน้ำแป๊บนึงครับ
อ่าขอกำลังเสิร์ฟสองไม้หน่อยริมน้ำตรงเลสตรงเลสเลยตรงเลสเลยมีไนท์มีไนท์อาสามสี่
อยู่กับกูสองคันนะ มีมอไซค์คันหนึ่งแล้วอ่ะ รถยนต์อีกคันหนึ่งทำไมมาเรื่อย
อยู่สองคัน
ๆสี่ของกูเป็นขบวนเลย
ได้ได้ได้รอรอมึงบอกไอ้ใครเป็นคนนั่งข้างอ่ะบอกจุดตำรวจ
ของซ่อมหมด
ตามอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยตามไปตามไปตามไปไอ้แค่มันยิงยางกูแหละ
มันตามทันได้ไงวะ
แต่นะที่ตอนนี้อยู่ขนใหญ่
เวลาโดน
เชิญผมผมเชิญไปหนึ่งพี่
มันไม่ขึ้น
ผมผมเชิญไปสองพี่ต่อไปพี่รอดบอสบอสบอสแล้วแหละต่อไปมันเอา
น่าจะรอดน่าจะรอด
มันเอา รอรอรอบอสรอบอสแต่ผม
บอสไม่ใช่หรอก
เลยพี่พี่โยพี่โยไปเลยไปเลย
ตรงนี้อยู่จอดนี่แหละ
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เข้าไปในบ้านมึงอ่ะ
ผมมีบอสลงก่อนลงก่อน
ดับก่อนดับก่อนดับ
มีใครมาไฮเวย์ข้างล่างปะ
กูจะเอาแล้วนะกูจะเอาแล้วนะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตำรวจแม่งใช้ เอฟ สาม เลยรถแม่งคว่ำแบบไง
ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่ความไปแล้วรอบ
อ๋อมันยิงไกลเกิน
แบบพลิกไม่ได้เลย
ยิงให้บกลุกเลยอ่ะ
เฮ้ยกูไปช่วยตีเปล่า
ผมโดนข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังมีตำรวจคนนึง
เอาที่หลักการ
เฮ้ยจริงๆหรอมันมีของนะ
เสร็จแล้วนะเซน
ใครมี
ผมเนี่ยมีของ
มึงทิ้งกูไปเลย มึงทิ้งกูจอด โดนจับยัง
ไปเลยโดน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 
เอาอีเหี้ยนี่ขับผ่านเลย
บอสคันนึงนะเห็นไปทางบอสอ่ะ
โคตรเหลี่ยม
เหี้ยแค่ขับผ่านเองนะเนี่ยไอสัตว์ มันรู้ได้ไงวะว่าเราอยู่ตรงนั้นอ่ะ เข้าบ้านให้ได้อ่ะอยู่
จับ
แค่นั้นอ่ะ น่าจะโอเค
บ้านมันจะพังแล้ว
บ้านได้ป้าจะพังแล้วจะพังแล้ว
ตามทันพี่ตามทัน
สวยสวยมันพังมัน
สวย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 พังแล้วพังแล้วอีกทีอีกทีอีกทีเออเออเออ ดึงขึ้นบ้านเลยดึงขึ้นบ้านเลย
มาสองคัน
มันวอมันวอเพิ่มยูต้องเข้าบ้านแล้วอ่ะ จังหวะเนี้ยรถจะพังด้วยอย่างน้อยก็ได้ซ่อมก่อนหรือทำอะไรก่อนก็ได้
พี่วิ่งอยู่แล้วน่ะ
ใช่ใช่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
ของก่อน
ไปเลยไปเลย
ของอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมีของขึ้นรถได้ไหม
บึ้มบ้านแล้วตอนเราจะบึ้มบ้านแล้วตอนเราจะบึ้มบ้านตอนเราจะ
มันจะบึ้มบ้านมันจะบึ้มบ้าน
ผมบังพี่จะออกทางไหนพี่
ออกซ้าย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 
ซ้ายลงเนินใช่ไหมพี่
มีมีใครไปยัง
ไปเลยบอส
เอาอีกเซน
ใช่ใช่ใช่สองอัน
ไอ้เคียผมขับมาบ้านตลอดยิงผมเลย
ปืนจริงแล้วนะ ระวังด้วยปืนจริง
ได้ปืนจริงได้เลยเหรอ
เออมาตรการที่สามแล้ว
แดงผมโดนแดงผมจะโดนจับ
คนมีของคนมีของพี่อยู่รอดยัง
ได้ไหมยู
อยู่
รอดแล้ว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  ใครอยู่บ้านระวังนะเว้ยตำรวจแม่งไปสมทบอีกคันนึงแล้วไอ้เหี้ยแม่งไปทั้งสอนอแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้บอสขับผ่านหน้าผมไปอ่ะ
ที่ไหนได้
มึงมีของไหม
แดง
ไม่มีครับบอสไม่มีไม่มี
โดนระเบิดบ้านปะ
บ้านไม่รู้ว่าโดนระเบิดไหมแต่ตำรวจตำรวจเข้าไปแล้ว
โคตรเยอะ
แล้วประเด็นคือ ชี้โดนด้วย
ไม่เป็นไรเขาไม่มีของไม่เป็นไร
บอกว่าระเบิดแล้วดังตู้มเลยนี่เขาบอก
ดังเลยนะดังตุ้มเลยเหรอ
เออเขาบอกเขาบอกผมเนี่ย
กล่องซ่อมด้วยครับช่าง
ครับ
ไปบุกในบ้านเสร็จจับ
ขอบคุณครับ
ถ้ายินในบ้านยี่สิบคนก็ถึงรุ่นปียี่สิบคนแล้ว
แล้วถ้าเขายิงมือมันเอาหมด
ทั้งหมดสอนอเหมือนกัน
ไอชี้เกี่ยวอะไรเนี่ย
อยู่ในพื้นที่เขาเปิดเคอร์ฟิวโดนหมด
อ๋อ
แต่แต่แต่อีกคนนึงอีกคนนึงบอสเขาบอกว่าผมใส่สูทเดียวกับบอสนะก็เลยโดนแต่ชี้มันไม่ได้ใส่นะ
กูใส่ได้ด้วยเสาเนี้ย
ก็นั่นแหละสิ
ไม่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 มันอยู่ในเคอร์ฟิวไงเต็มที่ตรงนั้นมันก็ต้องโดน
แบ็คดูหมิ่นอะไรอ่ะแบ็ค
โดนดูหมิ่นได้ไง
เออมึงดูหมิ่นอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ตำรวจตามกูต่อไอสัตว์เจอกูด้วยไอ้เหี้ย
โคตรบงอ่ะ
ตำรวจอะไรของตำรวจวะไอ้เหี้ย
รถสี่มึงไม่โดนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ทำไมทำไมคนแบบ
ชีวิตดูไม่ค่อยสงบสุขเลยตำรวจตาม
ปูนกันอ่ะ
ว่าว่า
แค่แค่สุ่มเสี่ยง
ตำรวจตามนะอยู่
ยี่สิบนาที
ตามเหรอ
มีปูนไงไม่มียี่สิบนาทีอยู่แล้ว
ไม่มีปูน
ดูหมิ่นอะไรวะ
น่ะคือมันยังไม่พูดเลยเลยนะไอ้
ตาแดงตาแดงหน้าแดงหูชาเพราะว่าอยู่โซคิว
ไอเอเดนไหนเฮียตรง
กูตะโกนกูตะโกนถามมันมันบอกกูบูทใหม่ไอ้เหี้ยเออมันบอกกูบูท
ไปเอา
ไม่ไม่
อย่างไม่ดีอะเปล่า
ใช่ใช่ที่มันใส่หมวกว่ะพี่
คดีผมเป็นร้อยเลย
แดงอ่ะ
ในบ้านมันมีเงินแดงด้วยเหรอ
มันก็มาคุยกับ
เวลาปล้นอ่ะ
ตึงไงไอใส่หมวกอ่ะ
ไอไอการู้ว่าไงรู้
มีเงินแดงด้วย
ที่เวลาเราโดนล็อกมืออ่ะจะล็อกโดนล็อกมือต้องใช้อะไรเราคลิกปะ
ฆ่ามันไอ้เหี้ยเตียวุฒิไปตีมันไอ้สัตว์แม่งมันเคี้ยวแต่เมื่อวานแล้วไอ้เหี้ย
เงินแดง
มาใจเย็นมาใจเย็น
เงินแดงห้าร้อยโบปินสามสายไฟอีก
ไอ้เหี้ยค่าถ้าคือไม่มีคือไม่ได้ใช่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนล็อกแขน
ไอ้เหี้ยเซนในสัตว์
โอ้ my god เชด
ไม่ไม่ใช่สิบห้าทีแล้วหรอไม่ใช่สิบห้าทีแล้วหรอวะของกู
ทั้งสอนอเลยมั้งเนี่ยตำรวจสิบห้านาทีแล้ว
สิบห้าทีแล้วไม่ใช่หรอ
ใจเย็นก่อนสอง
พี่อยู่ไหนพี่พี่ไม่เจอ
อยู่ตรงบันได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 ทางขึ้น
อยู่ที่เดิมกูกูทำเสร็จแล้วรอที่เดิมเลยไป
ว้ามากอ่ะ
ล่างพี่แดง
ไม่มันครบสิบห้านาทีแล้วไม่ใช่ตลอเคสผม
ไม่ยังครับมันนับตั้งแต่ตอนที่
ตรงบันไดขึ้นอ่ะ
นี่ต่อครับถ้าถ้าเจอใหม่ก็นับใหม่ครับเริ่มหนึ่งใหม่เข้าใจไหมถ้าเจอก็คือเริ่มหนึ่งใหม่
ที่มึง
ไม่คือเจอคือตั้งแต่งานบ้านไม่ใช่
จีไม่ได้มันล็อกแขนอะมองยากชิบหายเลยตอนเนี้ย
เรานับปุ๊บคุณหายปั๊บใช่ไหม
เข้ามาข้างล่างตึกแดงอ่ะ
เจออีกทีนึงมีคนเจออีกทีนึงที่อยู่ตรงอู่ใช่ไหม
แล้วอยู่ตรงบันได
เริ่มนับหนึ่งใหม่ครับ
มันไม่ใช่นับตั้งแต่แรกหรอครับ
ไม่ครับไม่ครับนับใหม่ครับนับหนึ่งใหม่
ต้องแอบอ่ะไอ้เหี้ยมัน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 ร้องกูยับเลยคือมันแต่กุมได้มันมันมันกดอุ้มกูอ่ะกูร้องเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันกดอุ้มกูอ่ะ
เขาบอกว่าสิบห้านาทีใช่ไหมกูยูถามเขาว่าสิบห้านาทีหลุดคดีใช่ป่ะแล้วเขาบอกว่านับเรื่อยๆครับถ้าเจอก็นับหนึ่งใหม่ไอ้เหี้ยเขากูงงเลยสัตว์อะไรเนี่ย
ฮะ
เขาเป็นบ้าไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เนี่ยแม่งตามกูไม่เลิกเลยไอ้เหี้ยแม่งแบบตามกูไม่หยุดอ่ะก็ขับทั้งวันอ่ะ
ตามจริงตามจริงมันจะไม่นับใหม่ไม่ใช่เหรอตามตามจริงมันต้องต้องนับ
มันมีเวลายื่นคดีสิบห้านาที
ล้อหนึ่งคือเหลือล้อหนึ่งก็คือบัมได้เลยใช่ไหมตกลงอ่ะ
สิบห้านาทีคือต้องหลุดอ่ะ
ไม่ล้อหนึ่งยังไม่โดนเลย
โทษทีโทษทีซ่อมเลยครับซ่อมเลย
กันได้พี่เถียงไม่ดี
ผมไม่สองล้อ
เชื่อผมพี่เถียงไปเลย
ประกันตัวมันบอกมาขัดขวางอ่ะมันไม่ไปไม่ประกันตัว
ไม่ผมเคยโดนไปแล้ว
กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง
ตัวสี่สิบห้านาทีเต็มเลยเนี่ยไอของตำรวจวะเมื่อวานกูก็โดนชั่วโมงหนึ่งวันนี้กูก็โดนอีกสี่สิบห้านาทีเออ
มาโดนยัง
ยัง
ตรงไหนตรงไหน
อยู่แถวหลังตึกแดง
ไปช่วยบอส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 เลยไปช่วยบอสเลย
สองคันเลยเหลี่ยมใส่กูเป็นเพชรเลยไอ้เหี้ย
บอสอยู่ไหนนะบอส
อยู่หลังตึกแดงอ่ะสกัดอีกคันนึงเลี้ยวซ้ายมา
เอ้ยป๊อปรออยู่
โคตรเหลี่ยมบอก
ทั้งสอนออ่ะมึงตอนเนี้ยรอดยากหนึ่งสองสามทั้งสอนอ
มาช่วยบอส
กูบอกเลยว่าทั้งสอนอ
ช่วยบอสหน่อยช่วยบอสหน่อย
เร็วเร็วเร็วรถพังแล้วยากยาก
โคตรอ่ะอยู่เกิน
เต็มเลยอ่ะ
เร็ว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 สองคันแล้วสองคัน
ขึ้นรถขึ้นรถไปเลย
ทันแล้ว
แรงที่อะไร
ตำรวจมันเหินตามพวกผมไม่ได้มันเอาปืนจริงยิงเลยพี่ปืนจริงยิงได้เหรอ
ขนาดมันยังกดอุ้มกดกดอุ้มกูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
มันมันเหินตามพวกผมมันเหินตามผมไม่ได้อะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เอ่อถามนะครับ อันนี้ตำรวจใช้ปืนจริงยิงได้ไหมครับคดีปูน
ปืนจริงเหรอ ถ้าปืนจริงไม่ได้ค่ะ
อย่างนี้ผมผมกับน้องโดนนะครับ ต้อง
ปืนจริงคืออะไรปืนจริงหรือปืนลูกซอง
เอ่อฟังผมนะครับก็คือ ผมเหินกันไปแล้วเหมือนตำรวจเขาเหินตามไม่ได้เขาก็เลยลงรถมา แล้วก็เอาปืนมายิง
ก็ผมเหินขึ้นไปบนตึกอ่ะแล้วผมก็จอดรอเพราะว่าเขาดักข้างล่างผมก็ไม่ลงแล้วเขาก็ลงรถมาก็ปืนยิงปืนจริงยิงสองนัดครับแต่แต่ไม่โดนพวกผม
ปื จริงคือปืนที่ยิงเราตายนะ
ใช่ครับก็เป็นเสียงเลยอ่ะเสียงปืนเลยครับไม่ใช่เสียงปืนเลเซอร์อ่ะ
ปืนจริงที่แบบปืนพกแบบยิงตายหรือว่าปืนลูกซองคะ
ปืนพกครับน่าจะปืนพกนะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาทำคดีนี่ก่อนเดี๋ยวเขารอนะ
ไม่ไม่ผมถามว่ามันได้หรือไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์ค่ะถ้าเกิดเป็นปืนจริงไม่น่าได้นะ
ไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรอ่ะก็ใช้ได้แค่ taser
เราจะเอาเรื่องไหมอ่ะหรือว่าเรา
มันมีกรณีที่เอาลูกซองมาได้อยู่ครับเออพี่มันมีคนเขาเขามาบอกว่ามันมีคนเอาปืนจริงยิงเขาตอนเคสปูเออใครมีปืนจริงขออนุญาตค้นตัวนะคะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับคนที่ทำคดีคนที่ไล่ตามด้วยได้ไหมครับคนไหน
ไล่ตาม
ใช่คนที่ทำทำเรื่องตรงเนี้ยครับ
ไม่มีเอ่อไม่มีของกลางนะคะเป็นปล้นบ้านนะคะ
ใช่ครับ
ปล้นบ้านกับหลบหนี
ครับผมเดี๋ยวขอคุยด้วยนิดนึงครับ
ได้ครับ
ว่าไงครับคุณมินาย
เออคุณตำรวจอันนี้คือคุณจะบอกว่าคดีสิบห้านาทีใช่ไหม
สิบสิบครับสิบ
สิบนาทีถ้าหนีคดีหลุดก็คือเท่ากับหนีคดีหลุดถูกปะแล้วมีไน
ใช่ครับ
แล้วมีไนท์ล่าออกมามันเกินสิบนาทีแล้วนะคุณก็ไล่ต่อ
อันนี้มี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 พี่ติดต่อมาบอกว่าเจอคุณที่ไอเนี่ยครับอู่ช่างฮะ
อู่ช่าง
ถูกครับแล้วผมก็ไปสำรวจแถวนั้นอะแล้วเจอคุณขับออกมาจากตรงไหนนะตรงปั๊มน้ำมันใช่ไหมที่ขับมาเจอกันนะใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่คุณจะเจออะมันนานกว่านั้นแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะให้คนที่เจอคนแรกมา
อ่าฮะ
ถ้าอ่าซากิมามาคุยหน่อยดิเขาบอกว่าบอกว่ามาอะไรอะ
อะไรปืนจริงที่เขาว่าไม่อยู่วัดฟัก
ปล่อยเลยน้องมึงเชื่อกู
ตีนจับเออ
จับเลยกูจับให้มันจับเลย
กระสุนบริจาคยิงกูไม่พักไอ้สัส
ถามไอ้เอสดีนั้นอ่ะ
อ๋อมันทำเหรอ
มึงให้นี่เลยมึงให้มันจับเลยข้ามันบัมอ่ะมึง
ได้ยินครับ
ขับ
อ่าได้ยินครับคุณตำรวจ
ไม่มีใคร
ครับ
เออ
หลุดเพราะผมเจอคุณหน้าอู่รอบนึงนะ
ใช่แต่ก่อนที่เห็นหน้าอู่อ่ะมันเกินสิบห้านาทีแล้วนะ
ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดสาม
คุณได้ดูเวลาไหม
มันมันไม่ถึงนะ
เคลียร์อะไรแต่ก่อน
แค่เดียวเดียวเองนะ
แวบเดียวตรงไหนครับมีไนท์ออกจากบ้านมาเป็นพักแล้วตอนที่คุณเข้าไปทำคดีที่บ้านอ่ะ
สามารถยิงได้เหรอครับ
คนที่เข้าไประเบิดประตูอ่ะแล้วมีไนท์หลบหนีออกมาใช่ปะ
ไม่ครับ
แล้วมันก็ไม่เจอมิดไนท์แล้วนะมิดไนท์ก็ออกมาเลย
ก็เอามายิงเลยครับ
ใช่ครับแล้วผมไปเจอที่หน้าอู่
ควรจะเป็น
ใช่แล้วมันเกินเวลาหรือเปล่าเพราะมิดไนท์ไปทำอะไรตั้งเยอะแล้วนะตอนนั้นอ่ะ
ล้อก็เหลือสี่
ที่คุณมา
ล้อครับรถก็ยังไม่พัง
อ่า
งงว่าใคร
แป๊บนึงนะ
เพราะว่า
ผมถามถาม
มันต้อง
อีเดนอีเดนมันไม่ถึงนะเว้ยใช่ไหมอ่าไอเคสไอเคสที่จากจากหน้าหน้าหน้าบ้านแล้วพี่มาเจออีกทีอ่ะหน้าอู่อะมันยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะมันแค่แป๊บเดียวเอง
มันมันไม่ได้นานมากอะจริงๆตอนนั้นอะ
ครับ
บอถาม
มิดไนท์ไม่อยากรู้ครับว่ามันนานมากหรือไม่นานมากมิดไนท์แค่อยากรู้เวลาที่มันเป๊ะอะครับแค่นั้น
เป๊ะมันต้องถ้างั้นมันก็ต้องไอ้นี่ละปะ
ไม่คุณอย่าดึง
นั่งดูอีกดิ
คุณอย่าดึง คุณเป็นตำรวจอ่ะ คุณเป็นตำรวจคุณอย่าดึงข้างนอกขอร้อง
ผมมั่นใจว่าไม่เกินสิบนาทีแน่นอนครับ
ผมดึงยังไงครับ
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณจะเอาหลักฐานจากมิดไนท์ใช่ปะ
ระบบปะ
ใช่คือคือคือไม่ครับแต่ว่าตอนนี้มันมันไม่เกินสิบนาทีแน่นอนครับทางนั้นอะ
ใช่เหรอครับ ผมว่ามันเกินนะ เพราะว่าผมก็เป็นคนช่วยบอลนะครับ
แค่
มันไม่แป๊บครับ มันไกล
ผมไปจอดยืนยืนนิ่งได้แค่แป๊บเดียวแล้วผมไปเจอไปเจอไปเจอคนอีกทีหน้าอู่
แต่แล้วคดีก็ยังไม่ไล่กันไม่ครบ
เดี๋ยวนี้คุณก็ไปหน้าโรงพยาบาลผมก็แจ้งน้องว่าเจออาสามสี่หน้าอู่
อ่าอย่าเพิ่งนะครับ คุณตำรวจฟังผมก่อน ก็ตอนแรกอ่ะ คุณไล่บอสผม แล้วผมไปช่วย แล้วบอสผมหลุดไปนานเลยเขามาไล่ผมอ่ะเกินสิบนาทีครับ แล้วบอสผมก็เลยหลุดไปเกินสิบนาทีแล้ว เพราะว่าเขามาไล่ผมครับ
ที่หลุดนี่หลุดตรงไหน
หลุดหลุดตรงไหนนี่คือนอกเมืองเลยครับ
ทำอะไรไม่ถูกใจ
ไม่ครับเขาหลุดหน้าบ้านครับคุณยังไงเขาหลุดหน้าบ้านนะฮะ
ไม่ใช่นะครับ อันนี้ล่าสุดเหรอ
ล่าสุดครับหลุดหน้าบ้าน
อ๋อนึกว่าของเมื่อวานครับ
ทำอะไรเราไม่ได้ก็ยิงอ่ะไอ้เหี้ย
เคสปืนจริงไม่มี
หน้าบ้านไม่ได้นานเลยนะเพราะว่ามันแป๊บเดียว
ตอนนี้ในกรมไม่มีครับ
ผมเข้าบ้านมาตอนนี้ผมบอกว่าเนี่ยเนี่ยเลยต้องไปครับแล้วแล้วก็หายอีกรอบนึงถูกไหมแล้วผมไปเจอคุณที่ปั๊มปั๊มน้ำมันเนาะที่คุณขับออกมาพอดีผมก็คือตอนนั้นเขานับหนึ่งใหม่นะฮะสิบนาทีใหม่
ยูไปไหนวะ
ไอ้น้อง
ฮะ
ไอเลไปเคลียร์เคสของไอเลเนี่ยเลเลมานี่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 มาเคลียร์ตรงนี้
เอเลเด้อน้อง
เอาจริงมันไม่ถึงครับผมมันน่าจะไม่ถึงหรอกจริงๆเพราะมันแค่แป๊บเดียวจริงๆครับผมจอดรอตรงนั้นพอผมออกจากบ้านคุณฮาเลมปุ๊บผมก็ไปจอดรอจากแถว
ไงไงไงคุณตำรวจไปดูรถก็ได้นะรถน่ะ
ที่ชัวร์ว่ามันไม่ถึงแน่ๆเพราะมันแค่แป๊บแค่แป๊บเดียว
อ่าถ้าอย่างนั้นคุณไม่ต้องพูดเลยดีกว่า ช่างมันหลังจากนี้สิบนาทีนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกวินัยจะไม่ยอมแล้วนะ
เอเดนทำตามหน้าที่เลย
ไม่คุณฟังก่อนดิ
เอาว่าผมฟังอยู่นี่ไง
อย่าขึ้นเสียงครับอย่าขึ้นเสียง
ไม่ฟัง
คุณก็ต้องยอมรับดิมันสิบนาทีคุณยังตอบไม่ได้เลย
ก็ผมแน่ๆ
คุณจะบอกว่ามันไม่นานไม่นานหรือไม่นานวินัยไม่อยากฟังหรอกครับแค่สิบนาทีแค่นั้นคุณจะนับหนึ่งใหม่นับสองนับสามนับสี่อะไรวินัยก็ไม่สนหรอกเต็มที่แค่หนีอ่ะแค่นั้นแค่ขอความชัดเจนแค่นี้คุณไม่จำเป็นต้องมาแบบพูดอะไรแบบนี้ก็ได้
ก็ได้ครับก็อย่างที่บอกผมชี้แจงไปแล้ว
หรืออะไรอ่ะแล้วเสียง
ใช่
มันไม่ใช่เสียงลูกซองนะครับมันไม่ได้กระสุนไม่ได้ออกกระจายมา
ก็ช่วยฟังด้วยครับแค่นั้น
เข้าใจปะ
แล้ว
เข้าใจปะครับ
คือตอนนี้ผมจะไปยังไง
ไม่ไม่ครับ
ก็คุณบอกว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยคุณพูดเสร็จปุ๊บใช่ป่ะคุณก็บอกว่าทำคดีเลยครับทำตามหน้าที่เลยครับแล้วคุณไม่คิดจะฟังอะไรกันเลยเหรอมันเป็นการเจรจาหรือเปล่าคุณตำรวจ
เอาแล้วตะกี้คุณบอกว่าให้ทำเลยครับถูกไหมบอกให้น้องมาทำคดีไปเลย
แต่มิดไนท์ก็คุยบอกว่าโอเคกรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่างถูกป่ะ แล้วคุณก็ฟังกันหน่อยดิไม่ใช่แบบว่าเออโอเค ในเมื่อเรายอมรับแบบนี้เออมีอะไรจะชี้แจง คุณรับคำชี้แจงจากคนอื่นไม่ได้หรอหรืออะไร
ตรงไหนตรงไหน
ก็ก็รับได้ครับ ผมไม่รับได้ ผมรับไม่ได้ไงอ่ะเนี่ยครับผมยืนฟังผมยืนรอ แล้วทีนี้คุณบอกว่าให้ทำได้เลยครับ ผมก็พร้อม
เป็นกรณีตัวอย่างครับ
ผมก็บอกให้น้องมาทำคดี
ใช่ถูก แต่เมื่อกี้คุณพูดตัดหน้าขึ้นมาเลยว่าให้ทำคดีเหมือนจะยัดวินัยเข้าคุกไปเลยอ่ะ
อ่าผมแจ้งน้องครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวน้องน้องก็ต้องไปแจ้งต่ออยู่แล้วครับ
เราไม่เอาเรื่องเขาได้หรอ
เพราะผมใช่คนทำผมเป็นคนบอกให้น้องทำเดี๋ยวน้องก็ไปแจ้งต่อเองครับ
เขาไปเอาน้ำก่อนเดี๋ยวมา
ผมมีมีอะไรจะชี้แจงอีกไหมครับ เรามีอะไรจะพูดกับผมไหมก่อนที่จะทำคดี
นั่นแหละครับที่มินายอยากรู้คือแค่เรื่องเวลาแค่นั้น
เชื่อเขาเลยเบิกรถไม่จ่ายตังค์ตำรวจด้วย
ครับ เดี๋ยวผมบอกไปมันยังไม่ถึงสิบนาทีครับ มันแค่แป๊บเดียวจริงๆ โอเคนะครับ อ่าไออีเดนทำคดีเลย
นี่มาจากเคสแรกนะครับ เป็นปล้นบ้านนะครับ
ครับผม
หลบหนีซุ่มเสี่ยงนะครับ
อะไรนะครับ
อันนี้จะประกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเคสบัมรวมทั้งหมดเลย
ทำไมไม่ใช่ปืนจริงแค่อยากรู้ครับว่าใครไล่พวกผม ถ้าบอกว่าไม่มีใครไล่คือผมหนีผีแล้วครับ
กูถามแม่งว่ากี่นาที แม่งบอกกูว่าแป๊บเดียวอยู่ กูถามมันว่านานไหม มันบอกว่ากูว่าแป๊บเดียว แล้วเมื่อกี้กูบอกว่าเป็นกรณีของกูเป็นกรณีตัวอย่างนะ อยากให้กูแบบว่าได้ยินอะไรแบบนี้อีกไอ้เหี้ยแม่งเถียงกูกลับมาบอกว่าทำคดีเลยอีเดนอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์แม่งจะยัดกูเข้าตู้อย่างเดียวไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีน
มาที่ติดเหรอ ตีฉลามติดเหรอ
กำลังจะตี
ขอให้ติด
นี่มันโดน nerf ปะเนี่ย
nerf ก็ nerf ไปไอ้สัตว์กูได้ปากฉลามเมื่อไหร่นะไอสัตว์กูบอกได้เลยกูจอดแหละไอ้เหี้ยไม่ต้อง nerf กูไอสัตว์กูจอดแทงอย่างเดียว
นี่ว่าจะแทงนายกเลยไง
แทงตำรวจไงไอสัตว์ปากดีนะไอ้เหี้ยอยู่ดีไม่ว่าดีไอสัตว์รถก็ฟรีของก็ฟรียังจะร้องส้นตีนอะไรอีกไอ้เหี้ยแม่งไม่ประมูลแข่งกับกูแหละไอสัตว์เต็มที่ทำได้แค่พวกลูกแง่ร้องไห้อย่างเดียวไอ้เหี้ยฟ้องพ่อน่าเบื่อน่ารำคาญไอสัตว์พวกเนี้ยไอ้เหี้ยพวกที่ประจบแดดนะกูโคตรเกลียด
เฮ้ย นั้นว่า นี่ว่าเอาพรจากผมไหม
เพื่อน
ขอให้บอสหรือหมามีของฮาเลมติดนะครับ กินน้ำแป๊บนึงครับ
ไอสัตว์ติดแล้วไอ้เหี้ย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 เหี้ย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 บอกแล้วเก้าที
บอสต้องโชว์บอสต้องโชว์เออ
ไอ้วายา
เออเออกูตาย
เขาได้ไหม
กูติดแล้วไอ้สัตว์
กระดาษกระดาษมีเลยกระดาษมี
รู้แล้วรู้แล้วกำลังไปกำลังไปกำลังไป
สองอะลงรถคันหนึ่งกับนี่คันหนึ่ง
พี่เราทำไม
ขึ้นแล้วขึ้นรถเลยเอาไหม
คนไหนคนไหน
ว่าข้างหลังมองมองไปข้างหลังรถตำรวจที่เดินตรงแดงตรงแดงอยู่สองคนอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
แนบแทบแนบข้างให้เลยไหม
กูบอกได้เลยว่ามันจะ
แนบข้างเลยนะ
ได้
พร้อมนะ
ไปไปไป
คนเลย คนเดียวพอสองคนสองคนมันเอาลูกซองยิงอยู่แล้ว เดิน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  ยาวยาวยาวไปละเจอกันละน้องเอ้ย